อ่ะข้างหน้าแปลว่าไม่
อัน อัน
อ่าอันอันอัน
อันอันอะไรวะ
อ่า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 เดี๋ยวดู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 กูกลับกล้องมาดูหน้ามึงนะอ้าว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 
ไม่ไม่ไม่ อัน
เดี๋ยวอายนะอาย
อันหนาว อันขัง อันเขา
โอ้ยกู
อันหนาว
หนาวพ่อมึงสิ
อันอะไร
มันมันมันมีตัวเอ็นสะกดอยู่ข้างหลังอีกไงเห็นป่ะ
อัน ขนาว อันขาว อัน อันขนาหนาว อัน
กูเมื่อยมือแล้วหัวเราะเขา ไอ้ยมึงจบมสามมาได้ไงเนี่ย
อัน ขัน หนาวอ้าว คัน อันคัน เมื่อกี้ผมใกล้ถูกแล้วใช่ไหมพี่
เออใกล้ถูกแล้วกูว่าหนึ่งนาทีมึงไม่ถูกแน่ๆเลยอ่ะอ๋อมึงลุ้น
อันเข้า
เข้าอะไร
อัน
อ่าอ่ากูกลับใหม่ ให้เขาเขาดูได้อ่ะอ่ะ
อัน อันเข้า K N เข็น เข็นขนาว อันข่าวพี่ผมว่าอันข่าวอ่ะใช่ไหม
ข่าวอะไรของมึ
K
ง
N O W N ขนาว
ขนาวอะไร
อืม